คลิปนี้จะให้ดูฟิล์มไฮโดรเจล RELIFE นะครับ ติดแบบฟิล์มหลังคุมขอบนะครับ คือด้านหลังจะเป็นชิ้นเดียวกับขอบข้างนะครับ เห็นไหมครับ ว่าพอดีสวยงาม โลโก้ก็ตรงนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบเจาะโลโก้นะครับ ให้ดูอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ ข้อดีคือเราติดคุมขอบจะป้องกันไม่ให้เคสกัดขอบเครื่องนะครับ สวยงามครับผม โอเคครับสำหรับผู้ที่ สนใจนะครับ อยากติดฟิล์มเครื่องนะครับ ก็แนะนำไฮโดรเจลฟิล์ม RELIFE นะครับ ตอนนี้สวยสุดแล้วก็ตรงสุดนะครับ ฟิล์มคุณภาพดีสุดครับผม หรือใครอยากจะสั่งไปติดเองนะครับ ก็ ทักมาทาง inbox นะครับ รับรองว่า ฟิล์มตรงนะครับ แล้วก็คุณภาพสูงนะครับ ใส่ถอดเคสได้ฟิล์มไม่หลุดนะครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ